ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด สองกับ หก ฟัน หก เจาะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สาม หก สี่ เม็ดเดียว หก หนึ่ง ชุด สาม ตัว แปด หก หนึ่ง สาม สอง หก และ เจ็ด หก สี่ แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ สาม สอง สาม สี่ สาม หก ห้า สอง ห้า สี่ เม็ดเดียว ห้า แปด ชุด สาม ตัว เจ็ด ห้า แปด เก้า สาม สอง และ สี่ ห้า ศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า ฟัน เก้า จอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า สอง เก้า สาม เม็ดเดียว เก้า แปด ชุด สาม ตัว สอง เก้า แปด ห้า หนึ่ง สอง และ สาม เก้า ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ